สวัสดีคนนอนดึกนะคะ สวัสดีค่ะ ThaibanTV กับแอดมินหญิงนะคะ วันนี้ก็มาไลฟ์สดนะคะ เพราะว่าวันนี้ทำคลิปไม่ไหวแล้วค่ะ เหนื่อยค่ะ เทคนิคของสูตรฮานอยนะคะ วันนี้คิดให้สดๆเลยนะคะ แตก6วันติดๆแล้วนะคะสำหรับสูตรฮานอย ใครนอนดึกเดี๋ยวแอดมินแจกสูตรไทยเลย ถ้าท่านใดยังไม่นอนนะคะ จะได้เป็นแนวทางนะคะ วันนี้ไลฟ์สดเลยนะคะ แต่ขอไม่เปิดหน้านะคะ เพราะว่า เปิดไม่ได้นะคะ วันนี้ <laughs> ยังไม่ว่างเลย ยัง มอมแมมนะคะ วันนี้ไลฟ์สดกันเลย แต่ขอแนวทางนอยก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเปิดเผยแนวทางไทยนะคะสำหรับคนนอนดึกค่ำคืนนี้ วันนี้แตกทั้งบนทั้งล่างนะคะ แล้วก็ แตก2นอยนะคะ แตกมา6วันแล้วสำหรับ แนวทางฮานอยนะคะ ได้ยินเสียงแอดมินไหมทักทายกันด้วยนะคะ วันนี้ไลฟ์สดแอดมินเหนื่อยไม่ไหวนะคะทำคลิปน้อยมาหลายวันแล้ว เลยวันนี้ไม่ว่างนะคะ เอาแบบไลฟ์สดๆเลย เดี๋ยวคำนวณให้สดๆเลยนะคะ สำหรับแนวทางในวันพรุ่งนี้นะคะฮานอยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะแถม สูตรคำนวณไทยนะคะหวยไทยหวยไทย เดี๋ยวคิดให้สดๆเลยค่ะ เพื่อเป็นแนวทางสามารถพูดคุยทักทายกับแอดมินได้นะคะ วันนี้ก็แตกไปแล้ว บนล่างนะคะ2นอยวันนี้ก็ นอยพิเศษนะคะ วันนี้แอดมินก็สูตรแอดมินก็เข้า78นะคะนอยพิเศษนะคะ2ตัวบน แล้วก็นอยธรรมดาแตกบนล่างนะคะ วันนี้17กับ83ก็ดีใจสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามแนวทางใหม่สำหรับช่อง ThaibanTV นะคะ ที่จะมีแนวทางสูตรคำนวณค่ะ ต่างประเทศมาฝากท่านผู้ชมนะคะ เสียดายมากๆเลยเราเจาะไม่ถูกเจาะไม่เข้านะคะ แต่ว่าเลขเด่นเข้าหมดเลยเกือบแตก3ตัวนะคะ ถ้า6เป็น9นี่3ตัวเลยนะคะ ก็ทิ้งไว้ท้ายคลิปสำหรับ4ตัวนะคะ4ตัวเด่นนะคะสำหรับทาง หวยลาวนะคะ วันนี้ เดี๋ยวแอดมินขอแจก นอยในวันพรุ่งนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ มีใครถูกบ้างไหมเอ่ยฮานอยติดตามน้องหญิงมาตลอดคุณคณิสอนขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินแจก สูตรคำนวณทั้งไทยทั้งนอยเลยนะคะ ใครนอนดึกเป็นเพื่อนแอดมินก็ทักทายกันมานะคะ มาพูดคุยสวัสดีจ้า สวัสดีนะคะทุกท่าน ก่อนเปิดเผย สูตรคำนวณไทยขอเป็น นอยก่อนนะคะสำหรับคนที่ชอบไปต่างประเทศนะคะวันนี้ พิเศษนะคะ พิเศษเลยสำหรับคนนอนดึกนะคะ อันนี้ขอพูดถึงนอยก่อนเนาะ วันนี้แอดมินไม่มีเวลาทำคลิปเลยเล่นสดเลยนะคะวันนี้ เอากันสดๆเลยค่ะ แจกกันสดๆเลยนะคะ ทักทายแอดมินได้นะคะท่านผู้ชม ใครยังไม่นอนทักทายกันมาค่ะ อ้าว แนวทางนะคะ เอาเด่นไปก่อนนะคะ เด่นเด่น สำหรับฮานอยนะคะ แตก6วันติดนะคะ หากท่านใดไม่รู้ว่า จะลงทุนยังไงอะไรยังไงนะคะ ติดต่อแอดไลน์แอดมินมาได้เลย แต่สำหรับท่านที่มีเว็บอยู่แล้วก็ไม่ยาก เอาเลขเด่นไปก่อนนะ ก่อนที่จะเจาะ เด่นในวันพิเศษพรุ่งนี้นะคะสำหรับฮานอยนะคะ พิเศษเด่น 4 6 นะคะ ส่วน VIP นะคะ เด่น 1 นะคะ รอง 3 ธรรมดานะคะ ก็เด่น 5 รอง 9 นะคะสำหรับฮานอยในวันพรุ่งนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็ ท่านใดที่มีความสามารถในการ วินเลขหรือว่าชอบ เขาเรียกว่าอะไรแอดมินก็ไม่ถนัด เลขเด่นอ่ะเขาเอาวิ่งใช่ไหม ถ้าวิ่งนี่ก็เข้ากันทุกวี่ทุกวันนะคะสำหรับเลขวิ่งก็คือเลขเด่นนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเจาะให้นะคะ ท่านผู้ชมว่าพรุ่งนี้มีอะไรบ้างก็แตกมา6วันติดวันนี้ก็บนล่างแตกไป2นอยนะคะ หากท่านใดที่เข้าชมคลิปแอดมินนะคะแนวทางใหม่สำหรับ แนวทางต่างประเทศฮานอยนะคะ ก็สามารถดูย้อนหลังได้ว่าเข้าหรือไม่เข้าก็แตก6วันติดๆนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้สำหรับพิเศษคนนอนดึกที่อยู่เป็นเพื่อนแอดมินนะคะเดี๋ยวแอดมินจะแจกสูตรคำนวณ หวยไทยด้วยนะคะ ท่านผู้ชมเอาไว้เป็นแนวทางเผื่อ หาลอตเตอรี่เก็บไว้นะคะ ประมาณนั้นนะคะ ทักทายแอดมินได้นะคะค่ำคืนนี้เดี๋ยวแอดมินขอเจาะ นอยให้ท่านผู้ชมนะคะสำหรับ ท่านที่ชอบแนวทางต่างประเทศในวันพรุ่งนี้ ทักทายแอดมินได้นะคะ ThaibanTVแอดมินหญิงนะคะ ท่านผู้ชม จดไว้แคปหน้าจอไว้เดี๋ยวแอดมินจะเจาะให้นะคะสักครู่ขอคำนวณแป๊บเดียว
อีอุมุปะเตีย
เอาเป็นว่าตัวเจาะนะคะท่านผู้ชมขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้แอดมิน นี่นะคะ ก็เป็นเลขเจาะ <coughs> มาให้นะคะท่านผู้ชม ก็ฮานอยนะคะก็มีอยู่3นอยนะคะนอยพิเศษนอย VIP แล้วก็นอยธรรมดานะคะท่านผู้ชมก็เป็นสูตรที่คำนวณมาจาก3สูตรนะคะ3นอย ก็เลือกมาให้ดังนี้นะคะ ถ้าจะทุกตัวเดี๋ยวจะกลัวเยอะไปนะคะ ก็เอาเป็นว่าอยู่ที่ บุญวาสนาแล้วกันเนาะถ้าเจาะถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลขเด่นนะคะก็อยู่ที่4กับ6นะคะ นอย พิเศษนะคะ VIP ก็เด่น1รอง3ธรรมดาก็เด่น5รอง9นะคะส่วนเลขเจาะนะคะแอดมินก็เจาะเข้ามา6วันติดแล้วนะคะวันนี้ก็แตกไป2นอยแล้วก็บนล่างนะคะสำหรับนอยธรรมดาแล้วก็ VIP ส่วนใหญ่นะคะที่ออกนะที่คำนวณแอดมินคำนวณนะจะส่วนใหญ่จะมานอยพิเศษนะคะท่านผู้ชมสังเกต ส่วนใหญ่นะคะที่ไม่พลาดเลยก็คือนอยพิเศษถ้าจะเน้นนะคะก็เน้น นอยพิเศษส่วนเข้านอยธรรมดาก็เข้ามา2วัน ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นเข้า VIP นะคะนอยธรรมดาไม่มีเหมือนเขาสลับกัน เลขเนาะแอดมินก็ไม่รู้หรอกว่าจะมานอยไหนนะคะบางทีเราคำนวณพิเศษก็ไปออกนอย VIP อย่างเงี้ย คำนวณนอยธรรมดาไปออก พิเศษอะไรประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมก็สามารถแคปหน้าจอไว้เลยนะ วันที่พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่ลืม สวัสดีทุกท่านนะคะทั้ง ที่ยังเป็นเพื่อนแอดมินค่ำคืนนี้ก็ฮานอยนะคะแนวทางฮานอยในวันพรุ่งนี้นะคะวันที่23มิถุนา63นะคะท่านผู้ชมก็เลขเจาะนะคะก็43 45 46 63 64 91 92 93 10 12 13 20 23 53นะคะท่านผู้ชมก็เป็นแนวทางของฮานอยนะคะในวันพรุ่งนี้23มิถุนายนนะคะ อ้าวเด่นก็ตามนี้นะเอาแล้วแต่ความสามารถของท่านผู้ชมเนาะว่า ถนัดแบบไหนชอบเจาะหรือชอบ เลข วิ่งก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวแอดมินจะคำนวณ เลขนะ อย่าเพิ่งหายไปไหนนะคะแอดมินยังอยู่นะเดี๋ยวคำนวณหวยไทยให้ค่ะ หวยไทยออกอะไรนะลืม9สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินกำลังจะคำนวณหวยไทยให้ท่านผู้ชมนะคะรอแป๊บหนึ่งพอดีสัญญาณหลุดไปนิดหน่อยนะคะอย่าเพิ่ง ออกไปนะคะกำลังจะคำนวณรอแป๊บหนึ่ง หลุดเน็ตหลุด สัญญาณแย่มากเลยวันนี้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยังอยู่ไหมคะ อ้าวมาแล้วนะคะสำหรับแนวทางวันที่1นะคะ1111ตัวหนังสือแอดมินอาจจะดูไม่สวยนะคะท่านผู้ชมแอดมินเป็นคนเขียนตัวหนังสือไม่ค่อยสวย ก็แนวทางไทยนะคะ แคปหน้าจอไว้ได้นะคะเดี๋ยวเขียนชื่อไว้ก่อน แนวทางไทยนะคะท่านผู้ชมในวันที่1กค63นี้ รอง5นะคะงวดก่อนเข้าทั้งเด่น ทั้งรองเลยนะคะขาดไปตัวเดียวสามารถตี3ตัวได้เลยสำหรับงวดที่ผ่านมาถ้าใครที่ได้ดูแนวทางไทยของแอดมินนะคะที่เป็นสูตรคำนวณนะคะ วันนี้เด่น3นะคะแล้วก็5โอ้ยไม่ใช่ โอ้ย35ไม่ได้มานานแล้วนะ ดีไม่เขียนละเขียนตามนี้แหละ ก็ฝากไว้นะคะติด35ไว้บ้างนะคะเด่น ก็มีนะคะเลขเจาะนะคะก็มี31 32 3 34 52 53ฮัลโหลฮัลโหลยังอยู่กันไหมคะ แอดมินต้องขออภัยด้วยนะคะที่สัญญาณไม่ดีนะคะแล้วก็วันนี้ไม่ได้ทำแนวทางฮานอยไว้เนาะมาไลฟ์สดให้เห็นเลยนะคะเพราะว่า ไม่มีเวลาตัดต่อค่ะวันนี้เอาแบบสดๆเลยค่ะแนวทางนอยพรุ่งนี้นะคะพิเศษเด่น4รอง6 V นะคะเด่น1รอง3ธรรมดาเด่น5รอง9นะคะ เลขเจาะฮานอยในวันพรุ่งนี้รวมเลยนะคะระหว่างพิเศษ3 4 5 4 6 9 1 9 2 9ก็ นอนดึกกันเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางไทยนะคะแอดมินก็เป็นสูตรคำนวณให้ไว้ตามนี้นะคะเด่น3รอง5นะคะ ก็เจาะนะคะ3 3 4 5 1 5 2 5 3 5 4นะคะ เด่น3รอง5ดีไม่ดี3 5อาจจะมาก็ได้นะคะท่านผู้ชมแล้วก็เมื่อวานที่ไปแม่นางชิวนะคะตรงแขนแม่นางอกัญญาก็มีท่านผู้ชมเห็น8ตรงช่วง8บางที3ไม่มา8อาจจะมาแทนนะคะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม เลข5ไม่มา4อาจจะมาแทนอันนี้คือเป็นหลักการใหม่นะคะางที3อาจจะไม่มา8อาจจะมาแทนประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองดูนะคะระหว่าง8กับ3นะคะรอบนี้ ก็ตามนี้นะคะเป็นสูตรคำนวณThaibanTVแอดมินหญิงค่ะยังไงก็ ไปตรงใจกับเลขอะไรก็ลองเลือกดูนะคะสักเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมอันนี้แค่เป็นสูตรคำนวณนะคะ ส่วน คลิปต่างๆนั้นแอดมินก็ไปหลายๆที่ท่านผู้ชมสามารถเข้าดูคลิปได้นะคะโดยเข้าทาง YouTube พิมพ์คำว่าแอดมินหญิงก็จะเจอช่องรายการ ThaibanTV ของแอดมินก็สามารถกดกระดิ่งนะคะก็ไม่พลาดสักคลิปนะคะเวลาแอดมินลงคลิปก็จะเห็นทาง ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแอดมินด้วยนะคะสามารถทักมาได้ ส่วนท่านใดที่มีแนวทางดีๆนะคะก็สามารถทักไลน์แอดมินมาได้นะคะ เฟซนะคะหญิงหาคนน่านนะคะ เพจชุมชนคนรักบ้านขนานมอนะคะ ID นะคะกับ สัญญาณก็ขาดขาดหาย กราบขออภัยด้วยนะคะท่านผู้ชม ก็สามารถติดต่อแอดมินติดตามแอดมินได้ทุกช่องทางนะคะ ID กับเบอร์โทรอันเดียวกันนะคะ 0909319287 หากมีคลิปดีๆนะคะอยากให้แอดมินไปถ่ายที่ไหนนะคะในจังหวัดสุรินทร์ก็ สามารถทักทายแอดมินมาได้หรือจังหวัด เคียงนะคะท่านผู้ชมมีอะไรดีๆเด็ดๆทักแอดมินมาได้เลยค่ะติดตามแอดมินแอดมินมักจะลงคลิปต่างๆไม่ว่าจะแนวทางไทยฮานอยลาวนะคะหน้าเฟซก็